เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Nissan Sunny ครับ บี สิบสี่ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ใช้น้ำมันเบนซินครับ สวยๆเลย เครื่องดีเกียร์ดี ขับดีมากๆ ตัวรถก็ยังสวยครับ แต่ราคาถูกมากครับ สองหมื่นเก้าพัน บาท ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอน ขี่ใช้งานกันแดดกันฝนครับ ไม่ต้องร้อนแดด ไม่ต้องเปียกฝน ขับทางไกลได้สบายนะครับ ภาษี หกหก พร้อมใช้ เอกสารพร้อมโอน สนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ คันนี้พิกัดดูรถอยู่อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ซื้อรถทั้งทีนะครับ ก็ไปดูทดลองขับกันก่อน คันหน้าเดิมๆบางๆเลย บางแทบจะถึงเนื้อเหล็กครับ ก็คือไม่มีรอยซ่อมสี ไม่มีรอยชนนั่นเอง หน้าเดิมหลังเดิมครับ ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆ ภายในยังสะอาด เบาะผ้าไม่ขาดนะครับ ภาษี หกหก สีสันอาจจะมีริ้วรอยบ้าง โดยมากก็จะเป็นตามกันชนตามมุมเนี่ยนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ